ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่27ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก278 667ครับเลขล่างก็ออก86เนาะพี่น้องเนาะ ครับออกทั้งพศใหม่ทั้งพศเก่าพี่น้อง ครับ67กับพศเก่าเนาะพี่น้องเนาะพศใหม่กับ68นะครับ ครับของพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมาก็แตกนะพี่น้องเด้อ ครับเขาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะ นะครับ ครับวันศุกร์ที่27ธันวาคม67 2567ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งรูด6กับ2ครับก็มา6เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพ่อไปเล่นที่62 32 72พี่น้องลอง67 68 63 67นี่เข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะส่วน68เข้าตัวกลับ นะครับ เอาไผโศกไผมันพอแต้มก็ดีใจนำได้พี่น้องเด้อ ครับไผบ่โศกบ่มันมื้อนี้พอแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่30ครับ ครับลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งนะครับเนาะ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง8 กับ 4นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ219ครับ21937พี่น้อง ครับส่วนจับคู่พี่น้อง คู่เด่น83 82 84นะครับ <coughs> ลองนะพี่น้อง41 42 47นะครับ ครับชัดเจนพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งเลข3ตัวนํพี่น้อง184 284ครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูด8กับ4ครับจุดวิ่งกับ2 1 9 3 7พี่น้อง จับคู่เด่นพี่น้องเนาะ83 82 84ลอง41 42 47ครับ เลข3ตัวกัน1 8 4 2 8 4 7 8 4เนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม